สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับขนมปังไส้สังขยามะพร้าวนะครับจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นสังขยามะพร้าวนะครับเดี๋ยวเราลองชิมกันว่าจะเป็นยังไงบ้างก็ข้างซองนะเขาเขียนว่าเฮ้ยใช้มะพร้าวแบบคัดพิเศษเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า แต่ว่านี่นะครับคือการปิ้งของเซเว่นนะครับก็จะได้ประมาณนี้แหละ ก็มีกลิ่นสังขยานะ แต่มะพร้าวไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวชิมรสชาติดีกว่าอ่ะแกะมันกลางมันนะครับ ครั้งนี้ค่อนข้างจะไหม้ไปหน่อยนะ ความไหม้ของในการ นะครับย่างของเซเว่นเนี่ยปิ้งของเซเว่นเนี่ยไม่ค่อยเท่ากันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสาขาด้วยแหละนะครับคราวก่อนไปกินเนี่ยเฮ้ยมันจะแบบนะครับ สีไม่ไหม้น้อยกว่านี้นะโอเคคราวนี้ชิมรสชาติครับ ตรงๆนะ ไส้สังขยาธรรมดามาก แต่ก็ค่อนข้างจะดีนะครับคือ ไม่ได้หวานมากดังนั้นก็โอเค ใครที่ไม่ชอบกินสังขยาหวานๆได้อยู่แต่ เขาเขียนว่าในนี้มีเนื้อมะพร้าวด้วย ถามว่ามีไหม มีอยู่กระตึงหนึ่งนะครับ ซึ่งแบบอะไร ข้างซองอ่ะ มันเขียนแบบว่าอะไรมีไส้มะพร้าวก็นึกว่าเยอะมากก็ น้อยอ่ะไส้มะพร้าวให้น้อยมันกระตึงหนึ่งครับแทบไม่รู้สึกอ่ะคือแบบว่า เกล็ดเล็กเด็กเกล็ดน้อยเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะดังนั้นนะครับผิดหวังกับเนื้อของไส้ ของมะพร้าวนะครับแต่ว่า ตัวนี้ข้อดีคือ สังขยาไม่หวานมากแต่ว่ารสชาติธรรมดานะครับก็ยังถือว่าดีนะเพราะเจอบางเจ้านะครับสังขยาเนี่ยไส้ธรรมดาครับยังหวานด้วยอันนี้ก็ถือว่าเขาก็เริ่มเห็นตลาดเรื่องของสุขภาพนะครับกับเซเว่นนะครับคือไส้สังขยาเนี่ยเขาไม่ค่อยหวาน แต่รสชาติก็บอกธรรมดามากนะครับแล้วก็มะพร้าวใส่ให้นิดเดียวนะครับถ้าเกิดไม่อ่านข้างหน้าในใบฉลากนะว่ามันมีมะพร้าวอยู่ก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นมะพร้าวใส่มาด้วยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้พูดตรงคือรสชาติธรรมดามากนะครับแต่ว่าที่ชอบก็มีอย่างเดียวแหละก็คือไส้สังขยาเขาไม่ได้หวานและเนื้อสังขยาธรรมดามากครับธรรมดามากโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ